แซมลีสร้างความประทับใจคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทย ละมุนชวนฟินขั้นสุด สมการรอคอย แซมลีสร้างความประทับใจคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทย Me and Song แซมลี Bangkok Concert สองพันยี่สิบสี่ งานนี้แฟนๆ ต้อนรับล้นหลามจริงๆ จบลงอย่างงดงามและประทับใจคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทยของแซมลี เจ้าพ่อเพลงรักสุดคลาสสิกจากไต้หวัน ในงาน Me and Song แซมลี Bangkok Concert สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ โดยผู้จัดงาน จี เอ็ม อี International ร่วมกับ Sunstorm Entertainment และ Sunny Side Up นั่นเอง โดยก่อนที่จะมอบความสุขให้กับแฟนเพลง แซมลีได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวคอนเฟิร์มความพร้อมขนเพลงฮิตมาโชว์บนเวที แม้จะตื่นเต้นมากๆกับงานในครั้งนี้ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเปิดการแสดงที่เมืองไทย แต่กายและใจพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังรวมสปอยว่ามีเซอร์ไพรส์พิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อแฟนๆที่เมืองไทยด้วย ในที่สุดวันที่แฟนคลับและศิลปินรอคอยก็มาถึง แซมลีสร้างความประทับใจตั้งแต่วินาทีแรกเริ่มเปิดการแสดง แฟนเพลงกว่าพันคนอิ่มเอมความสุขจากน้ำเสียงแสนอบอุ่นทรงพลัง พร้อมความอลังการของโปรดักชั่นตลอดทั้งงาน แซมลีขนเพลงฮิตกว่า ยี่สิบบทเพลงมาโชว์ทั้งเพลงช้าเพลงเร็ว นอกจากนั้นยังมีช่วงเวลาอันแสนพิเศษของศิลปินและแฟนคลับ แซมลีโชว์เสียงอันตราตรึงแบบสดๆ แล้วยังชวนคนดูในฮอลล์ร้องคาราโอเกะเพลงด้วยกันและในช่วงเพลง Star in Your Eyes แฟนๆ เปิดแฟลชเป็นทะเลดาวสว่างทั้งฮอลล์ เป็นภาพที่สวยงามเข้ากับเพลงได้ดีอย่างมาก ความ special ยังไม่หมด ไฮไลท์สำคัญที่แฟนคลับชาวไทยเป็นปลื้มสุดๆ แซมลีหยิบเอาเพลงไทยยอดนิยมอย่างสบายๆของซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาล เบิร์ดธงชัยที่ตัวเองชื่นชอบและตั้งใจฝึกซ้อมมาร้องเซอร์ไพรส์ในงานนี้ด้วย ก่อนที่ในช่วงท้ายจะบอกลากันอย่างอบอุ่น แซมลีลงเวทีมาหาแฟนๆ อย่างใกล้ชิดทุกพื้นที่ทั่วฮอลล์ เรียกว่าทั้งศิลปินและแฟนๆ ได้รับความอิ่มเอมใจไปแบบเต็มๆเลยจ้ะ